คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
เอาแล้วผมกล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะมาอยู่กับต๋อยหมดตูด อี พี ที่หนึ่งร้อยนะกับบาคาร่าสายฟ้าจากค่าย Evolution Gaming นะครับผมอ่ะรอไปก่อนนะช่วงนี้มันก็เริ่มเริ่มไปก่อนเข้ามาก็เริ่มเลยว่ะ ไม่คิดถึงกันไหมไม่คิดถึงกันไม่คิดถึงเนาะ มาหลายวันละ ไม่ได้เอาคลิปมาหลายวันละโอ้โหเจ็ดเข้าสี่มาสิบ ตามระเบียบนะคูณห้าเฮ้ยคูณห้าไปโอ้โห เรียบร้อยมาทีแรกก็เดือดเลยเว้ยมาเข้ามาดูรูปเกมกันก่อน สี่ ไหลสี่แล้วใจเย็นผมมากระทุนห้าพันนะ ห้าพันเท่านั้น เดี๋ยวปั้นต้องปั้นแล้วล่ะ ไม่ปั้นบาคาร่าก็ปั้นสล็อตเอาไปก่อนห้าร้อยนะครับผมในทางของฝั่ง พียื้อเหมือนเคยนะเหมือนเช่นเคยนะโอ้โห เอาเปิดมาครับผม โอ้โหห้าใบว่ะ สี่ใบ จุกโดนจุกโดนจุกสี่ใบเปิดมาผมเก้านะเฮ้ยฝรั่งปิดหน่อย โอ้โหสองแต้มฝั่งนู้นคูณสามว่ะว่าไงวะ โอ้เอ็ด ใจเย็นเรียบร้อยนะผมโอ้โหเริ่มมาก็เก้าพลาดเก้าซ้ำ เก้าพลาดเก้าซ้ำนะโอ้โหไม่เล่นหลายวันว่ะ ขอทบทวนหน่อยเถอะ โอเคยืดมาลงมานี่ แล้วก็ โอเค สองร้อยห้าสิบไปก่อนเล่นไม้เล็กไปก่อนสองร้อยห้าสิบนะในทางของฝั่ง player ไปก่อนแล้วกันโอ้โหผมขอดูเชิงไปก่อนนะ สิบต่อสี่ว่ะ มีการแซวนะบอกมีการสิบต่อสี่สิบก็คือบอร์ดนะ สี่แต้มชนะนะเรียบร้อย เจ็ดเจ็ดเขาโอ้โหสองแต้มเฮ้ยคูณห้าอีกแล้วว่ะ อะไรวะน่ะ เฮ้ย ขอหน่อยโอ้โห แดงไหลว่ะ เฮ้ย เอาเรื่อง เอาเรื่องแดงไหลว่ะ ต้องตามหน่อยละต้องตามหน่อยละสองร้อยห้าสิบนะตามสองร้อยห้าสิบ เออค่อยๆเล่นนะผม อย่าใจร้อนนะผมค่อยๆเล่น ไม้สองไม้แรกอย่าไปท้อเสียก็อย่าไปท้อ <laughs> ต้องดูด้วยเรามาเท่าไหร่นะโอเคสองร้อยห้าสิบนะผม ผ่ามาผมจังหวะนี้ เรียบร้อยเรียบเรียบร้อยผมโอ้โห ห้าใบว่ะ คูณสูงสุดคูณห้านะ เอาเรียบร้อยผม เฮ้ยห้าแต้ม อ่ะเจ็ดแต้มมาผมหืมแดงไหลนะได้มาว่ะ เห็นไหมต้องตามต้องตามแดงโอเคตามอีกไม้ไหม ผมไม่น่าไปแล้วมั้งนะ Thank you I miss you have a great day โห มีคนขอบคุณกันโอ้โหแตงเดียวอ่ะโอ้ มา มาลุยกันเลย เราไม่ต้องไปสนใจช่องแชทเขามาคุยกันนะ คนไทยก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ชาวต่างชาติก็จะส่วนมากก็เป็นเกาหลี เกาหลีนะ มาก่อนแล้วกันนะครับผม โอ้โหแต่ น่าจะน้ำเงินวะ คนลงน้ำเงินแปดแสนเลยว่ะโอ้โหสามแสนนะ ไม่ใช่แปดแสนเรียบร้อยผม น้ำเงินได้ไงผมได้ว่ะ แบงเกอร์นะ เข้านะสี่ร้อยแปดสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์บาท โอเค ไปก่อนแล้วกัน อันนี้ล่วงแน่เลยว่ะ อันนี้ล่วงแน่เลยว่ะ ผมยังว่าล่วงนะ ลงไปสองร้อยห้าสิบในทางของฝั่งเบเยอร์ไปก่อนแล้วกันนะโอ้โห ผมว่าล่วงยังไงก็ล่วงนะ ขึ้นมาห้าตัว อันนี้ก็ไปชิดมาห้าตัว เนี่ยมันไม่เคยขึ้นเกินนี้เลยนะ โอเค โอ้โห คนก็ลงเยอะเหมือนกันนะ ฝั่งนี้คนลงหกแสนเลยนะหกแสนเจ็ด ฝั่งนั้นคนลงแหละหนึ่งแสนสามโอ้โห เข้ามาก็เดือด เรียบร้อยผม คูณสามไปด้วยนะ อื้อหือ หนึ่งพันบาททวนนะผม คูณสามไปครับผม ความนี้เท่าไหร่สองล้านเจ็ดว่ะ โอ้โห แตกกันทีสองล้านเจ็ดเลยนะ คูณสามเข้าไป โอเคสองร้อยห้าสิบ เข้ามาก่อนแล้วกัน เราอย่าเพิ่งเล่น ผมไม่ชัวร์เท่าไหร่นะ เออ ถ้าชัวร์ผมเล่นละทบไปเรื่อยๆละ แต่มันไม่ชัวร์ดิพี่ชาย เอามาก่อนแล้วกัน กี่คูณวะ กี่โค้งกี่คูณ ตัวสี่มีคูณ คูณสี่ตัววะ โอ้แปด เรียบร้อยผม บล็อกแปด เฮ้ยแปดเสมอว่ะ แปดเท่านะ อื้อหือ เสมอแปด ไม่เป็นไร ลงเหมือนเดิม ลงซ้ำทำซ้ำ ลงซ้ำทำซ้ำนะครับผม ลุยไปเลยดีกว่า ห้าร้อยเลยดีกว่า มันน่าจะเข้าแล้วล่ะผมว่า มันน่าจะเข้าแล้วล่ะ แดงน้ำเงิน น้ำเงินนะ ผมลงในทางฝั่ง เพลเยอร์ไป ท้อใจเหมือนกันนะเนี่ย ถ้ามันไม่เข้านะ ถ้ามันไม่เข้านะ สามกับห้าเหรอ สามกับห้าเหรอ มันจะเข้าให้มึงเลย เอามาแจ็ค แจ็ค เจ็ด หกว่ะ เรียบร้อยผม แจกอย่างไวมาอย่างไวว่ะ ดีแล้วผมลงห้าร้อยก็เลยได้เบิ้ลมา โอเค ลงไปอีกเหมือนเดิมนะ ห้าร้อยบาทนะ เออ ลงไปอีกเหมือนเดิม ห้าร้อยบาท น่าจะขึ้นแล้วล่ะ น่าจะปั่นขึ้นได้แล้วล่ะ โอเค ต้องมาละ ผมจังหวะนี้ แล้วก็ขึ้นประชิดเหมือนเดิม แล้วก็ลงมาแดง โอเค น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ดูอีกทรง อะไรมันจะง่ายขนาดนั้น เออ ไม่มีอะไรง่ายๆหรอกนะ ใช่ มันไม่มีอะไรได้ง่ายๆหรอก โอ้โห ง่ายๆต้องสล็อต แต่สล็อตอยู่อีกช่องนึงนะครับผม เอาว่ะ เรียบร้อยผม ไม่มีอะไรได้ง่ายๆ ไม่มีอะไรได้ง่ายๆ อีกช่องนึงก็เป็นช่องต่อยสปินกับช่องต่อยจะพาบิน อืม เล่นสล็อตกันนะ เออ ทุกทีที่เห็นแบบเงินเพิ่มเงินลดนี้ผมก็ไปปั่นสล็อตมาอีก มันไม่ถึงเป้าสักที เป้าก็ตั้งไว้หนักเกิน พอจะมาเล่นก็เสีย เป็นอะไรกับชีวิตไม่รู้อ่ะสองร้อยห้าสิบไปก่อนแล้วกันนะครับผมจังหวะนี้ว่าผม มาสามใบว่ะโอ้ย เฮียจะบ้าตาย สามใบโอ้โหปอกแปดว่ะเรียบร้อย อือถึงจะไม่มีคูณก็เถอะแต่ก็ได้อยู่ เอาเข้ามาเท่าไหร่สี่พันตอนนี้มีหกพันห้าแล้วนะประมาณสี่พันนะ ก็ลืมดูอ่ะ มาห้าพันว่ะมันเหลือเศษหน่อยๆนะประมาณสี่พันนั่นแหละมา ไปต่อแล้วนะเฮ้ยแดงแดงแดงไม่ตามสูตรแล้วเพื่อน ไม่ตามสูตรแล้วเลย โอ้โห คนลงไปล้านหนึ่งนะเฮ้ย มีเจ้าใหญ่ในวงนี้ว่ะดูดิมีล้านหนึ่งนะไอ้เหี้ยฝั่งนี้แม่งแสนแปด เอาว่ะ เอาเรียบร้อยว่ะ เฮ้ยเจ็ดเท่านะโอ้โหเรียบร้อยเจ็ดเท่านะ ว่าต่อฟ้า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มาหนึ่งพันบาทเลยครับผมไม้นี้ขอหนักๆเลยกัน ช่วงจังหวะจะกอบกวยแล้วเพื่อน ไม่ใช่น้ำเงินทะลุต่อไปเลยนะน้ำเงินแม่งทะลุขึ้นมานะเรียบร้อยหายไปเลยนะ หายไปเลยนะพันหนึ่ง มาก่อนแล้วกัน หายไปเลยพันสองนี่เราลงมาสองค่าน้ำไม่สองร้อยสัตว์แพงชิบหาย แต่ไม่เป็นไรเรารอคูณนะรอคูณคูณแปดนี้ป่ะ คูณแปดอะไรอย่างงี้จะมีหรือเปล่า เคมาว่ะ เฮ้ยแต่คูณแปดนะเฮ้ยอยู่ฝั่งว่ะ เฮ้ยหก เรียบร้อยเฮ้ยคูณแปด หักเหลี่ยมโหด น้ำเงินทะลุไปแล้วนะครับผมน้ำเงินทะลุไปแล้วนะ ต้องตามละต้องตามละ เอาชิปเขียวไปหนึ่งชิปแล้วกันมา ไม่สั่งเวยนะ <laughs> นี่ไงสูตรสไตล์ต่อยขึ้นไปแล้วชอบลงมาเป็นไง ได้สักพันสองพันนี่ก็เลิกแล้วนะเพื่อนแนะนำแนะนำแต่นี่ผมเล่นให้ดู <laughs> ไม่เล่นให้ดูกูว่ากามันเอาเหมือนกันนั่นแหละ แต่ผมตั้งไว้สูงเกินว่ะตั้งไว้หมื่นหนึ่งนะเมื่อไหร่มันจะเข้าวะ เมื่อไหร่มันจะเข้าวะโอ้โหเรียบร้อยผมเมื่อไหร่มันจะเข้านะ คูณสี่ไปด้วยแถมไปด้วยแดงไปด้วย โอ้พอเข้าแดงแล้วแม่งก็ออก เรามีความเชื่อมั่นเลย เออนี่นี่นี่แน่นี่แน่แดงไหลขึ้นมาเปล่า แดงต้องไหลนะเอาไปกันเลยห้าร้อยไป เอาไปเลยห้าร้อยซิงให้ดูหน่อย โอ้จากสี่พันหรือสามพันแปดขาดทุนมาแล้วว่ะ ช่วงที่กำลังจะขึ้นมาละช่วงที่กำลังขึ้นมา ว่าไง โอ้โหบล็อกแปดว่ะเพื่อนเอ้ยพอกูลงอีกฝั่งมึงก็ลงอีกฝั่ง เฮีย โอ้มึง อะไรวะเนี่ย แดงไปแล้วกัน นี่สุ่มละสุ่มละ สุ่มละมา ห้าสี่ สาม สอง หนึ่งจัดไปครับผม จัดมานะ ค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆไป ฟ้าผ่ามาผมโอ้โหเรียบร้อยนะผม ได้อะไรแปดคูณแปดคูณสองคูณสองว่ะเฮ้ย เอาเรื่อง เอาเรื่องครับผมป๊อกก้าไปครับผม เรียบร้อยได้มาอีกแล้วนะ กลับมาแล้วว่ะสี่พันของเรากลับมาแล้วว่ะสี่พันของเรา ในซิงต่อละ ขอลงไปพันหนึ่งโอ้ย ขอลงไปพันหนึ่งเลย พันหนึ่งเลย พันหนึ่งเลยเพื่อนพันหนึ่งเลยพันหนึ่งเออนั่นแหละนิ้วแข็งนะปากไม่ตรงกับใจ มาผมทุ่มนะไม้นี้มันต้องเข้านะ อย่าเสมอล่ะไอ้เหี้ยอย่าเสมอล่ะ โอ้โหสี่ใบเปิดมาน่าจะมีลุ้นอยู่นะผมว่าน่าจะมีลุ้นอยู่แหละ เอาเปิดเจ็ดมา เปิดสี่โอ้โหเจ็ดสามบอร์ด เรียบร้อยผม สิบนะโอ้โหเล่นกูอีกแล้วบาคาร่าสายฟ้าไอ้เหี้ย โอ้โหปวดหัวเลยว่ะเพื่อนเอ้ยปวดหัวเลยว่ะ เอามา สองร้อยห้าสิบไปแล้วกัน เออสองร้อยห้าสิบไปแล้วกันทุนน้อยๆแหละ เหี้ยปิดคลิปด้วยเสีย อี พี ที่หนึ่งร้อยกู อี พี ที่หนึ่งร้อยกูไอ้เหี้ย ผมมาเล่นให้ดูเลยนะ ชิวๆว่ะเพื่อน มาค่อยๆเปลี่ยนไปแล้วกัน ค่อยๆปรับนะโอ้โหเก้าพอเก้าฝรั่งเข้าเรียบร้อยผมเอาได้กลับมาอยู่นะได้กลับมาอยู่ เออกลับเข้ามานะ นั่นแหละแดงไหลไปต่อเลยเพื่อนสองร้อยห้าสิบ สามร้อยสี่สิบห้า ห้าร้อยไปเลยละกันนะโอ้โห มันต้องเข้าแล้วนะ มันจะไม่เข้าได้ไงวะใช่ไหมเพื่อน มันจะไม่เข้าได้ไงวะ หนึ่งศูนย์มาเลยนะโอ้โหสูสีนะถือว่าสูสีนะอีกฝั่งลงเท่าไหร่ สองหกผมลงสองแปดนะฝั่งผมลงสองแปด แต่ก็ไหวอยู่นะ เออแต่ก็ไหวอยู่นะเฮ้ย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 เรียบร้อยผมป๊อกแปดไปนะ ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย ไม่ไปต่อวะเรียบร้อยผมโดนแดกเลยนะเหลือสองพันห้าว่ะ ขอปิดคลิปไปด้วยแหละไอ้เหี้ยไปก่อนละเพื่อนคนไหนสนใจนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์นะบาคาร่าสายฟ้าจากค่าย Evolution Gaming นะเอออย่าลืมกดรับกดซับเฮ้ยทุยกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะติดตลกซะละไปก่อนแล้ววันนี้บ๊ายบายจุ๊บ
ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ต่อยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ